สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ Racing Gamer วันนี้ผมจะมาเล่น ผมพูดภาษาไทยกันนะ ทาวเวอร์ระเบิดโทเดี๋ยวผมจะ เขียนชื่อภาษาอังกฤษให้ใน ท้ายคลิปนะครับ ตรงประมาณชื่อคลิปอะครับ นี่ กระโดดไปเรื่อยๆนะ ก็แนวแบบ ปุ่มโทรที่เขาแกล้งกันนั่นแหละครับ แนวแบบนั้นแหละ โอ้โอ้โอ้ ยเสียวตกว่ะทุกคน ก็สูงเลย อุ้ยเกือบตกเฮ้ยโอ้เดินบนเลเซอร์ทำไมเนี่ย คือเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะครับเดี๋ยวเล่นไปด้วย คือ การเล่นของ Tower ระเบิดโทเนี่ยก็จะเหมือน แบบพวกแมปแกล้งกันแบบกดปุ่มทั่วไปแต่เนี้ยครับมันจะมีระเบิด พอระเบิดตรงเนี้ยครับเห็นตรงนี้ไหมครับถ้ามันระเบิดปุ๊บใครมีระเบิดก็จะโดนระเบิดแล้วก็จะตาย ก็ต้องเริ่มใหม่ครับ ส่วน แล้วพอมันหมดแล้วใช่ไหมครับมันก็จะสุ่ม ระเบิดให้คนต่อไปนะครับแต่อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าจะเป็นใคร แต่ที่ผมรู้คือมันจะสุ่มระเบิดครับอุ้ยผมตก โหตกยันสีเหลืองเลยเอ้ยตกสีเขียว ยิ่งกว่าเดิมอีก ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วระเบิดโท จะเป็นแบบแนวแกล้งกันอะไรเงี้ยครับ หัวโขก หูยเกือบ โอ้ จะมาฮอสักหน่อย ปึ๊บโอเคเฮ้ยตกใจ ปึ๊บโอเคโอเค เนี่ยผมโคครับเมื่อกี้เนี่ยนะครับ วอฮอวอฮอไปติด ฮอตกบันไดก็ได้ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะ เอาเป็น เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่ามีแมปอะไรใหม่ๆบ้าง เพราะว่า ผมไม่ค่อยชอบทำคลิปแมปเก่า เพราะแมปเก่ามันจะดูน่าเบื่อไปหน่อยนะครับ มันก็ไม่ได้น่าเบื่อหรอกครับ มันจะ แบบ คุ้นชินกันแล้วครับ ก็จะ เช่นปลูกสวน ปลูกสวนนี่ก็ ทำได้นะครับ ปลูกสวนนี่บอกเลยครับผมว่า ได้ยอดวิวเยอะ เอ้ย แบบน่าจะมีคนดูเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ปลูกสวนมันก็ ฮิตสุดแล้วนะครับ ล่าสุดมีคนเล่น 16 ล้านนะครับ เยอะมาก ถ้าผมพูดผิดก็ขอโทษด้วยครับ แต่คือปลูกสวนแบบ โอ้ผู้เล่นเล่นเยอะมาก ล่าสุดตอนอัปเดตนี่ผมก็ไปเล่นเหมือนกันนะครับ ตอนกลางคืน อัปเดตแบบมี อะไรนะเพลง โหอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับ แล้วก็มีแบบ ไปดูเอากันนะครับช่องอื่น มันน่าจะมีอยู่บอกเลย โหเยอะมาก เอาซะผมแบบโหคนเข้าออกเข้าออกที่ผมโคตรแหลกอะ อุ้ยผมถึงสีส้มแล้ว โดยที่ไม่รู้ตัว บอกเลยครับสีส้มยากมาก มันจะมีเลเซอร์สีแดงอยู่นะครับในท้าย อุ้ย โหบิดกันนี่ว่า ทางซ้ายก็ได้ ปึ๊บโอเค อ้าว ปึ๊บ เออหายเปล่า ไม่หายนะ เฮ้ยอันนี้หาย ไม่ยากไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้หายไหม โอ้ยน้ำแข็งทุกคน โอ้ยตายแน่ ทำไงดีวะทุกคน ปล่อยให้มันไหลเฮ้ยไหลโหไหลดีด้วยนะ โอ้ โหไหลโคตรดีอ่ะ เอ้ย นั่นไงครับ โอ้กลับมาเริ่มใหม่เลย เขาแกล้งไหมเขาแกล้ง วอฮอป <laughs> เอาเดี๋ยวคือวอฮอป โอ้โหวอฮอปได้ครั้งเดียว ทำเพื่ออะไรวะ เอากดรัวๆครับผมจะเดินได้ผมก็จะลุดๆๆๆเอ้ยเอาขอระเบิดไปเพื่อนขอระเบิดหน่อยขอระเบิดหน่อย ขอระเบิดหน่อย เออได้แล้ว นี่โดนโดน เอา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  เอาเฮ้ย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 19เรียบร้อย เฮ้ย ได้เฉย มันจะมีคนแกล้งเหรอเนี่ย เฮียแกละเพื่อน อ๋อไม่แกล้งก็ดี ปึ๊บปึ๊บเอ้ยเกือบตกเอ้ย คลิปหน้าผมอาจจะเดินเล่น นะครับ อาจจะไปเดินเล่น อะไรอย่างนี้ เพราะว่าผมก็ทำคลิปเกมมันก็น่าเบื่อครับ ต้องมีอย่างอื่นบ้างใช่ไหมครับ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม เพราะไม่งั้นมันก็จะน่าเบื่อเกินไปแบบนี่จะเล่นเกมอะไรเงี้ย ต้องมีแบบ ออกไปเดินเล่นปั่นจักรยานเล่นอะไรอย่างงี้บ้างนะครับ ไม่งั้นมันก็อาจจะน่าเบื่อเกินไป เล่นเกมอย่างเดียวครับก็คิดดู ปึ๊บ ปึ๊บโอเคโอ้ยเกือบตกคนเดียวผมเกือบตกช่องเนี่ย <sighs> อุ้ยเออ คลิปหน้าหรือคลิปหน้าผมอาจจะเล่น ROV ไม่สิผม ROV ผมอยู่แค่ไหน Silver อะ ใครแบกแรงผมก็บอกได้ ผม <laughs> หาคนแบกแรง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมแบกกับเดี๋ยวผมเล่นกับเพื่อนก็ได้ครับ เพราะเพื่อนผมมันก็เก่งเหมือนกันครับ <coughs> ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 อัปเดตปลูกสวนแบบ อัปเดตครั้งหนึ่งคือเอาแบบงานใหญ่เลยอะ แบบเต็มระบบอะ มีอีเวนต์แบบโคตรเยอะอะทุกคนแล้วก็มีแบบ โอ้ของขายดีมาก นะครับใครทันก็โชคดีใครไม่ทันก็ ก็ไม่ทัน นะครับ ใครทันก็ถือว่าโชคดีไป เราจะรู้ครับว่ามีอะไรขายบ้างแต่ใครทันนะจะรู้เลยว่ามีอะไรขายบ้าง ใช่ไหมครับ เฮ้ย น่ากลัวจัง โอเค ทุกคนดูแล้วมันจะไหลขนาดไหน ฟิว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  ตึ๊บปึ๊บปึ๊บอะจึ๊บจึ๊บจึ๊บอะจึ๊บจึ๊บจึ๊บอะจึ๊บจึ๊บจึ๊บ หลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล เฮ้ยมาไงเนี่ย มือขาผมจะแตะสีส้มเออไม่นะ รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ได้ผมหัวเราะแหละ ทางนี้เลยดีกว่า ไม่ได้ ขออีกรอบ ไม่ทันอ่ะ โอ้ยวอลได้อยู่ โอ้ยอะไรวะ โอ้ยจัดไอ้คนนั้นเหรออ้าว โอ้ยใครมันกระโดดอีกอะ กดรัวๆดิ กดรัวๆหน่อย ฟิวเกือบ เอ้าไม่นะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยนั่นไงผมบอกแล้วถ้ากดรัวๆกระโดดได้ โอ้ยจะตกเหวอยู่แล้วน่ะ ไปกับหมวกลูฟี่ดีกว่า ใช่ปะใช่ลูฟี่ไหม ส่วนเดี๋ยวผมจะบอกเวลาให้นะครับที่ แบบ ปกสวนเขาจะอัปเดตนะคือส่วนใหญ่อะที่ผมเห็นอัปเดตนะเขาจะอัปเดตกันประมาณตอนกลางคืน3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่ง หรือบางทีก็อาจจะเร็วกว่านี้หรือเปล่าครับ ก็ประมาณ3 ทุ่มนั่นแหละครับ เขาจะอัปเดต เอาเพื่อนตกเลย เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนั้น รีบเอาไปให้เร็ว ไม่เขาหนีเรา ไม่ตุ้มกลายเป็นโกขัน เรียบร้อยคนนั้นได้ ออกมาสวย โหเกือบได้แล้ว อ่ะ โอเคครับ ประมาณนี้แหละสำหรับวันนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว